ครับคิดไม่ออกใช่ไหมครับว่าจะซื้อรถคันไหนดีแบบไหนดีรถสไตล์แบบไหนดีนะครับดูคลิปนี้ให้จบแล้วแคปหน้าจอไว้สอบถามกันต่อไปนะครับก่อนอื่นนะครับฝากติดตามทางช่อง YouTube ได้ด้วยนะครับนะฮะเอามาดูคันแรกครับผมนะตัวนี้เป็น Honda Brio นะครับฮะ Honda Brio ปี สองพันสิบสาม นะครับอ่าราคาเดี๋ยวไปคุยในแชทนะครับจำทะเบียนไปเลยนะครับคันต่อไปเป็น Honda City นะครับปี สองพันเจ็ด นะครับตัวนี้นะครับอ่าสีดำนะฮะ ทะเบียนได้แล้วครับตัวนี้เป็น Honda Civic นะครับปี สิบ นะครับ อ่า ดูคลิปนี้แคปหน้าจอไว้ชอบคันไหนนะครับตัวนี้เป็น Honda Civic เอฟ ดี นะครับปี ศูนย์แปด นะครับนะคันต่อไปครับผม คันนี้เป็น Chevrolet Colorado สี่ประตูปี สองพันสิบแปด นะครับมา คันนี้เป็น Isuzu All New ปี สองพันสิบสอง cab Smart Cab cab เปิดได้แปลงหน้าเป็น มิว เอ็กซ์ นะครับผมนะฮะไปครับผมเร็วๆเลย คันนี้เป็น Toyota Revo ครับผมนะฮะปี สองพันสิบหก นะครับนี่ใส่แม็กใหม่ยังใหม่ให้นะครับนี่เลยนะฮะไป ตัวนี้เป็น Honda Freed ครับผมนะ Honda Freed นะครับนะปี สองพันสิบสาม นะ Honda Freed นะครับตัวนี้ Honda Freed นะครับ ไปต่อไปครับผม จำทะเบียนไว้เลยนะครับนะคันนี้เป็น Suzuki Ertiga นะครับ Suzuki Ertiga นะครับตัวนี้เป็นรถครอบครัวนะครับอ่าหรือว่าจะเป็นรถตู้ฮุนไดแบบนี้นะครับรถตู้ฮุนไดแล้วก็มีนะครับอ่าอยู่กับรถเก๋งต่อไปนะครับผมนะ มาเป็น Toyota Vios คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับนี่เลยนะครับเบาๆนะครับตัว Vios นะครับท่านผู้ชมจำทะเบียนไว้นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับชอบคันไหนแคปหน้าจอไว้เลยหรือว่าเป็น Ford Fiesta นะครับปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะฮะราคา สองแสนกว่าบาทนะครับ Ford Fiesta หรือว่าจะเป็น Suzuki Celerio ปี สองพันสิบห้า ครับผมราคานี่เบาๆครับผมนะฮะมีหลายคันด้วยกันนะครับมีสีเทาก็มีนะครับนี่แต่งใส่แม็กใส่เกินรอบคันนะครับ Suzuki Celerio นะครับตัวนี้คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแคปทะเบียนไปเลยนะครับ Celerio อีกคันหนึ่งครับผมสีแดงนะครับตัวนี้นะครับหรือว่าจะเป็น เอ็ม จี นะครับ เอ็ม จี แล้วก็มีนะครับอ่า เอ็ม จี ก็มี Honda Jazz นะครับนี่เลย Jazz จี อี ครับผมสีขาวคันนี้หรือว่าเป็นตัว Japan คันนี้ครับผมนะฮะ Airbag เจ็ดลูกตัว Japan นะครับตัวนี้ตัวพิเศษนะครับหรือว่าขยับเปลี่ยนโฉมมาเป็นตัว จี เค ท่านผู้ชมนี่เลยนะครับนี่ จี เค นะครับอ่าคลิปนี้ไม่ได้บอกราคานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาไม่พอนะครับ เดี๋ยวแชทถามต่อนะครับสงสัยชอบสงสัยกันไหนชอบกันไหนนะครับตัวนี้ Jazz จี เค เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าจะเป็นนิสสันจูกแบบนี้ครับผมนะนี่เลยรถสไตล์อวกาศนะฮะทันสมัยนิดนึงนะครับไปดูข้างหลังครับผมนะนิสสันเพาซ่า นิสสันพาวซ่าแล้วก็มีครับผมนะฮะรถคุ้มเงินคุ้มราคานิสสันพาวซ่าเลยตัวนี้นะครับ นะฮะแล้วจะเป็น ทีด้านะครับตัวนี้นะครับนิสสันทีด้านะครับแล้วจะเป็น โตโยต้าอัลติสปี สองพันสิบสี่ คันนี้ครับสีบรอนซ์เงินนะฮะ โตโยต้ายาริสปี สองพันสิบห้า คันนี้ครับออกสไตล์ซิ่งนิดนึงนะครับฝาโปร่ง Kevlar นะครับไปเป็นนิสสันอเมร่าคันนี้ครับผมปี สองพันสิบเก้า สีเทาดำนะครับ แล้วเป็น Civic เอฟ ดี คันนี้ปี ศูนย์เจ็ด นะครับสีเทาดำนะครับ เป็นอัลติสนะครับปี สองพันสิบสาม คันนี้ครับเครื่องยนต์เบนซินนะครับอ่าเป็น Honda City นะครับปี สิบ แบบนี้นะครับอ่านะฮะแล้วจะเป็นครับผมรถตอนเดียวใส่คอกติดรั้วแล้วก็มีนะครับ รถตอนเดียวเราก็มีนะครับเรามีหลายรุ่นหลายคันด้วยกันนะครับอาอาจจะไม่ดูไม่ได้ทุกคันนะครับท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวชอบไหนทักสอบถามกันต่อได้เลยนะครับ รถตู้ตอนเดียวแบบนี้ครับตู้ทึบเราก็มีนะครับนี่เลยนะฮะ แบบนี้เราก็มีนะครับ ชอบคันไหนนะครับแคปหน้าจอนะครับคุยกับเซลล์ต่อได้เลยนะครับหรือเป็นรถตู้คอมพิวเตอร์แบบนี้เราก็มีครับผมนะฮะโปรโมชั่นตามนั้นเลยนะครับ แบบนี้ครับผม นะฮะ คอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าจะเป็นรถตู้ไฮเอ็ดครับผมเราก็มีนะครับนี่เลยนะฮะ หรือว่าจะเป็นโตโยต้าเซนต้าแล้วก็มีนะครับตัวนี้นะครับโตโยต้าเซนต้าใครหาอยู่นะครับ อ่ามาดูคันต่อไปครับผม บีอ่ารีโวครับผมรีโวสี่ประตูเกียร์ออโต้ครับผมตัวนี้ครับสี่ประตูเกียร์ออโต้นะฮะ สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับ แคป เกียร์ธรรมดาครับผมตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับหรือเป็นวีโก้แชมป์สี่ประตูตัวนี้นะครับใส่แม็กใหม่ยางใหม่ให้นะครับตัวนี้นะฮะตัวนี้เลยนะครับสี่ประตูนะครับ รีโวนะครับปี สองพันสิบหก ตัว E ตัวนี้นะครับใส่แม็กใหม่ยางใหม่แต่งพร้อมเรียบร้อยนะครับแล้วมีหลายคันรีโวนะครับ ตัวนี้ตัว Z Edition ปี สองพันสิบเก้า นะครับตัวนี้นะฮะ หรือว่าจะเป็นอีกคันนึงครับผมปี สองพันสิบห้า ใส่ฝาโปร่งคาร์บอนนะครับตัวนี้นะครับนี่เลย อีกคันนึงครับผมสีเทาดำครับผมโตโยต้ารีโวปี สองพันสิบแปด นะครับตัวนี้สีเทาดำนะครับนะฮะเห็นทะเบียนแคปหน้าจอไปเลยนะครับ โตโยต้ารีโวครับผมปี สองพันสิบห้า ตัวนี้นะครับนี่เลยสีขาวอามาดูอีซูกันบ้างครับผมนะฮะ อีซูครับผม เอส แอล เอ็กซ์ นะครับไฮแลนเดอร์ตัวนี้ปี ศูนย์เจ็ด ครับผมนะปี ศูนย์เจ็ด ตัวนี้เป็นแคปไฮแลนเดอร์นะครับ อ่ามาดู หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับนี่เลยตัวไฮแลนเดอร์นะครับตัวแคป มาดูอีกตัวนึงครับผมอีซูบลูพาวเวอร์ หนึ่งจุดเก้า ไฮแลนเดอร์ตัวแคปนะครับตัวนี้ตัวยกสูงนะครับนี่เลยนะฮะ เพียงแค่ท่านแคปหน้าจอแล้วถามราคาถาม รายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับตัวนี้แคปหน้าจอไปเลยนะครับตัวนี้ Isuzu Blue Power สี่ประตูเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับสีน้ำเงินสี่ประตูเกียร์ออโต้ นะครับตัวนี้เป็น All New All New นะครับ สองพันห้าร้อยซีซีนะครับอ่าเครื่องดีเซลนะฮะตัวนี้สี่ประตูนะครับ หนึ่งจุดเก้า อีกคันครับผมนะปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้า สี่ประตูเกียร์ธรรมดามีสองคันนะครับ อ่านี่เลยนะฮะมีสองคันนะครับท่านผู้ชมเห็นทะเบียนแล้วครับอ่าไปดูรถอีกแถวหนึ่งครับผมนะข้างในมา รถเรามีมากกว่า สี่ร้อย คันท่านผู้ชมนะฮะ อันนี้อาจจะดูไม่หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าที่ดูแบบสะใจทีเดียวใครคิดไม่ออกนี่นะครับ ต้องดูคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ตัวนี้กดติดตามหมายถึงว่าการอัปเดตด้วยนะครับ อ่าดูคันต่อไปครับผม Vios ปี สองพันสิบสาม สีดำคันนี้นะครับ ทะเบียนแคปหน้าไปเลยนะครับ Vios สีดำอีกคันหนึ่งครับผมตัวนี้ปี สองพันสิบหก นะครับ นี่เลยแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ถ้าชอบคันไหนนะครับ อย่าลืม ตัวนี้ Vios ปี สองพันสิบหก เช่นเดียวกันนะครับ สีดำมี สาม คันนะครับ มาดูสีขาวกันบ้างนะครับ สีขาวครับผมคันนี้สวยงามเลยครับนะแต่งสเกิร์ตรอบคันใส่แม็กนะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบสาม ครับผมนะฮะ ราคาย่อมเยามากนะครับ มี สอง คันสีขาวครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบหก ครับผมตัวนี้นะฮะใส่แม็กเรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะฮะ หรือว่าเป็นสีเทาดำคันนี้ผมปี สองพันสิบสาม นะครับ นี่เลยครับใส่แม็กเรียบร้อยนะครับ โตโยต้ายาริสอีกคันหนึ่งครับผมนี่เลย ปี สองพันสิบห้า นะครับนี่เลยครับรถสไตล์ ห้า ประตูนะครับนี่แล้วมี สอง คัน อีกคันหนึ่งปี สองพัน สิบหก ครับผมคันนี้นะฮะคันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับนี่เห็นชัดไหมครับท่านผู้ชม หรือว่าเป็นนิสสันโนตนะครับนิสสันโนตปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้รถสปอร์ตนะครับอีโคคาร์สปอร์ตตรงสปอร์ตเลยนะครับไฟหน้าสวยงามมากนะครับนี่เลยนะฮะ หรือเป็นนิสสันมาร์ชราคาประหยัดย่อมเยานะครับนิสสันมาร์ชอีโคคาร์นิสสันมาร์ชปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับ อีกคันนึงครับผมเป็นซูซูกิสวิฟนะครับปี สองพันสิบห้า เกียร์ออโต้นะครับวันนี้นะครับนี่นะฮะชอบคันไหนแคปหน้าจอไว้เลยนะครับคลิปนี้ เป็นมิตซูบิชิมิราจนะครับตัวนี้ปี สองพันสิบแปด สีเทาดำครับผมรถสวยมากเลยนะครับรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับ ซูซูกิสวิฟตัว อาร์ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ อาร์ เอ็กซ์ ตัวท็อปเลยนะครับตัวนี้นะฮะปี สองพันสิบห้า นะครับ สีแดงอีกคันนึงครับผมนะตัวนี้ใส่แม็กขอบสิบเจ็ดให้เรียบร้อยนะครับปี สองพันสิบแปด ครับตัวนี้เกียร์ธรรมดานะครับนี่เห็นทะเบียนแคปหน้าจอไว้เลยครับชอบคันไหนนะครับ โตโยต้ายาริสปี สองพันสิบสอง คันนี้ครับผมนะฮะสีขาวครับผมรถเล็กๆน่ารักดีนะครับหรือเป็น Honda City ซี เอ็น จี คันนี้ปี สองพันสิบห้า ครับผมราคาย่อมเยามากเลยนะครับอ่านะครับ โดยเป็น Toyota Fortuner เอส ยู วี ครับผมนะฮะตัวนี้ Toyota Fortuner ปี ศูนย์เก้า นะครับอ่าครับผมเดินไปครับผมนะตากล้องเดินไป Ford Everest ก็มีนะครับราคาย่อมเยาปี ศูนย์หก ครับผม Ford Everest นะครับตัวนี้เลยนะครับมา ว่าจะเป็น Trailblazer ครับผมเชฟ Trailblazer แบบนี้เราก็มีนะครับ Toyota Innova เราก็มีนะครับท่านผู้ชมครับเรามีรถเยอะแยะมากมายมากกว่าที่ท่านเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับอยากดูมากกว่านี้นะครับเชิญที่เต็นท์ได้เลยนะครับของเราเต็นท์ตั้งอยู่ที่ถนนพัฒนาการตัดใหม่นะครับกรุงเทพมหานครมาไม่ถูกหาไม่เจอนะครับผมทัก คุยต่อได้เลยนะครับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ